หมวกกันน็อกไม่ได้กันนายอย่างเดียว แต่คือกันตาย
ไม่เล่นมือถือขณะข้ามถนน ชีวิตเราสำคัญที่สุด
เปิดเทอมนี้บิดขับดีไม่มีดราม่า
หาย เทคโนโลยีดิจิทัลคือเครื่องมือสร้างนวัตกรรมอันสร้างสรรค์ช่วยมาลดพฤติกรรมเสี่ยงด้วยการสวมหมวกนิรภัยยกระดับให้ทุกคนรู้จักป้องกัน พลังคนรุ่นใหม่สวมหมวกนิรภัยพลังคนรุ่นใหม่ดื่มไม่ขับพลังคนรุ่นใหม่ไม่ขับแล้วเราคือเครือข่ายสร้างวัฒนธรรมเพื่อถนนที่ปลอดภัยให้กับเราทุกคนเริ่มที่เราจะเปลี่ยนแปลงโลกนี้กับพฤติกรรมเสี่ยงต่อต้องตัดไปพลังคนรุ่นใหม่ต้องพร้อมใจสื่อสารและรับผิดชอบสังคม พลังคนรุ่นใหม่ พลังคนรุ่นใหม่ สวมหมวกนิรภัย ยกระดับมากลายเป็นการสื่อสารช่วยมาลดพฤติกรรมเสี่ยงในพลังคนรุ่นใหม่สวมหมวกนิรภัยพลังคนรุ่นใหม่ดื่มไม่ขับพลังคนรุ่นใหม่ไม่ขับแล้วเราคือเครือข่ายสร้างวัฒนธรรมเพื่อถนนที่ปลอดภัยในชีวิตทุกๆวัน พลังคนรุ่นใหม่ สร้างความตระหนักถึงอุบัติเหตุเรื่องเล็กๆก็กลายเป็นใหญ่ป้องกันและแก้ไขด้วยใจเรา DesignForChange ช่วยได้
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบนท้องถนนณปัจจุบันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นความเสี่ยงที่เกิดขึ้นนะคะไม่ว่าใครก็แล้วแต่ก็มีความเสี่ยงทั้งสิ้นค่ะโดยเฉพาะเยาวชนแล้วนะคะก็ถือว่าเป็นอนาคตของชาติถ้าหากว่าเจอเรื่องราวเหล่านี้นะคะแน่นอนค่ะว่าพวกเขาเนี่ยจะต้องขาดในเรื่องราวของ การเรียนรู้ของเขาหรือแม้แต่การใช้ชีวิตที่เป็นปกติสุขเนี่ยมันก็จะต้องถูกลดทอนลงไปแล้วก็ทำให้บกพร่องต่อการที่พวกเขาจะได้เรียนรู้ในชีวิตของเขาในอนาคตนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นเรื่องราวของอุบัติเหตุอยากจะให้ทุกคนเนี่ยให้ความสำคัญแล้วก็สร้างความตระหนักมากๆเลยนะคะโดยเฉพาะเยาวชนของเราที่ยังคงต้องได้รับการดูแลแล้วก็ใส่ใจเป็นอย่างมากค่ะ